สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องก๋วยจั๊บพี่บูลนะคะก๋วยจั๊บพากินคุณได้เห็นซองบ่
หึ
มาต้มก๋วยจั๊บให้พี่บ่าวแดงกินเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวให้ดู
มันฮ้อนเลย
ฮ้อนๆหมายถึงว่าอากาศบ่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องใส่เลือดใส่หมูสับจริงๆมีตีนไก่ด้วยนะแต่ว่าต้มไว้แล้วมันไหม้
อืมอร่อย
ใส่ผักชีต้นหอมด้วยพี่
อร่อยเหรอคะ
ผักชีต้นหอม
อร่อยขนาดยังไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
พริกหน้าสูตรพี่บูลนะคะพี่น้อง
นึกว่าจะบอกว่าอู้หูร้อน
พริกหน้ากับอันนี้ หอมเจียว
อืม อร่อย
หอมเนาะอร่อย
คุณด่าตากล่องกับกินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่คน FC คุณด่าอยู่ได้นี่ นี่
KFC ดาด้าด้วยเหรอ
พริกหน้าค่ะพี่น้องสูตรอำเภอพิบูลมังสาหาร
นี่ทีเด็ดตรงนี้นะจ๊ะบอกเลย
มีคนว่า ต้มก๋วยจั๊บให้พี่บ่าวแดงกินบ้างสิภาษา จัดไปเด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับผมที่เป็นห่วงพี่บ่าวแดงกลัวพี่บ่าวแดงไม่ได้กินก๋วยจั๊บเนาะ
หอมมาก น่ากินสุดๆนี่
ไหนครับ ไหน ไม่หอมมากครับ
น่ากินสุดๆ
เห็นไม่มีหอมเลยครับ
นี่เด้หอมนี่หอมกับผักชี
อ๋อ อ๋อ
แมนเดี๋ยวใส่พริกเพิ่มก่อน
อืม โอ้ สดชื่น
ล่ม พริก
เห็นมือ
เอาเลย <laughs> น้ำตาลจ้าใส่น้ำ
<laughs> น้ำตาลด้วย
พี่บ่าวแดงชอบใส่น้ำตาลบอกเห็นในคลิป
ติดหวานใช่ไหม
ใส่เอาคอนเทนต์ ใส่นิดเดียว
โอเค อ่ะ อู้น่ากินมากเส้นแบบ
อืม
แต่มันหอมจริง
ใช่
ยอดอันนี้คือของฉันทีนี้ทุกคนใส่แล้ว
ใช่ครับเอาไว้ให้น้องหมวยน้องหมวย ชอบผักชี
แมนผักชี นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่
อืม
น่ากินมากโอ้ก๋วยจั๊บอันนี้ห่อเดียวด้วยค่ะของหมวยผู้ละห่อด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้หนึ่งห่อนะ
ได้เยอะมาก ห่อเดียวเต็มกระซ้ำครับพี่น้อง
หืมกระชามคืออะไร
<laughs> อืม
ให้เบิ่ง เส้น พี่น้อง
มาพี่น้อง อันนี้เห็นรอบที่สองครับพี่น้องกินไปแล้วรอบหนึ่งก๋วยจั๊บ
กินได้ทุกมื้อบ่อยู่นี่ มีไอ้นั่นด้วยเด้พี่หนังไก่ทอด
รับรองนะครับผมใครที่ผอมๆอยู่แล้วนะครับผมอยากอ้วนนะครับผมนี่แนะนำเลยก๋วยจั๊บนะครับผมพากิน
อืมหนังไก่พากินพาแซ่บ
อร่อยไหม
โปรดักใหม่
พี่น้อง 200 กรัม89 บาทให้คุณดาซิม
อร่อย
อร่อยอร่อย
เอาใส่ก๋วยจั๊บ
เทสแล้วอร่อยมาก
ก๋วยจั๊บก็มีหมูสับด้วยเด้อครับ
มีหมูสับ มีเลือดใส่หนังไก่พร้อมโทษเด้อ
ครับ
เดี๋ยวว่าทำไมไม่ให้พี่บ่าวแดงกินด้วยหนังไก่89 บาทพี่น้องได้แบบหลาย200 กรัมให้คุณดาชิม
89 บาท ฟังเสียง
อืม
กรอบมาก
อืม อร่อย
ยังร้อนอยู่เนอะครับทุกคน <laughs> อืม ใส่อันนี้เข้าไปด้วยกลมกล่อมมากเลย มีคะน้าหวานด้วยนะครับพี่น้องเขาเรียกคะน้าหวานบ่
ใช่ค่ะ คะน้าหวาน
จานแบบนี้เนาะ
คุณด่าจนตกใจ
อืม ก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะอยู่ดิ
เยอะมาก
เหรอได้เยอะจริง ใส่เครื่องใส่หยังลงไปนะ
อืม
มันกินที่ร้านเลยจ้ะ
ควรมีติดบ้านไว้นะครับพี่น้องผมบอกเลยครับ
สะดวก เนาะ
ฝนตกฟ้าร้อง
หิวดึกๆเนาะ
หิวดึกๆเดี๋ยวก็เข้าฤดูหนาว
แม่น
ต้องมีนะครับผมเดี๋ยวปลายฝนต้นหนาวถ้าหนาวแล้วก็ขี้เกียจออกดึกๆนะครับต้ม ก๋วยจั๊บพากินนะครับผมสดร้อนๆอยู่ที่บ้าน
โอ้ลืมมัดผมอย่าว่าเด้อ ฮ้อน ลืมจริง
หนังไก่ยังเป็น
ความใหม่บ่ <laughs> มันโดดบ่
เผ็ด
ถนัดนะ
ไม่ครับ
เอา
เอ้าก็ถาม
<laughs> ว่าถนัดบ่
ไม่ก็จะนั่งฝั่งนู้นเลยตอนแรก เป็นคนถนัดขวานะครับพี่น้อง พอมันกินซ้ายแล้ว มันจะ ระวังระวังนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ครับ แต่จะว่าหลอกลวงผู้บริโภคเนาะบอแดงบหลอกลวงเนี่ย
หมายถึงว่า ถนัดขวาอยู่แต่ว่ามักนั่งฟังขวานำบ่แม่นว่าถนัดซ้ายเออ
ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ ขนาด โดนน้ำร้อนๆนะนี่ครับ ยังกรอบ แล้วไม่มี
หนังไก่ใช่ไหม
แล้วไม่มีกลิ่นขิวน้ำมันนะครับพี่น้อง อร่อยมาก
กินกับส้มตำก็แซ่บกินกับก๋วยจั๊บก็แซ่บพี่น้อง
ใช่ กินกับไอ้ เขาเรียกอะไรข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆนะเอาน้ำปลาร้าลงหน่อยนึงนะครับพี่น้องแล้วก็
ผักสด
ใช่แล้วก็เอาหนังไก่ลงไปโอ้โหแบบ
อืม
เมื่อวานโอเอกินนะผมหิวข้าวน้ำเลยไหมครับพี่น้อง
อืม อืม
สุดยอด
ห่อนนะจ๊ะ อากาศก็ห่อน ในบ้าน ในออฟฟิศ
อร่อยจริงเนาะ ได้เยอะมากพี่น้อง เยอะแล้วผมชอบอะไรรู้ไหมมากที่สุดนะครับผมชอบตรงที่เส้นนะครับผมจะมีความเหนียวความนุ่มนะครับผม
อืม
แล้วหอมพริกหน้าด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้เราได้กินไม่หมดเนี่ยห่อหนึ่งเนี่ย กินมาเบิด
ได้เยอะมาก
อืม
และอร่อยมากๆด้วย พูดถึงความอร่อยเนาะ ช่องใหญ่ๆแบบ เอาไปกินเนี่ยการันตีมาทุกช่องนะครับผมว่า ก๋วยจั๊บน้องหมวยนี่อร่อยมาก
ขออนุญาตเด้อ <laughs> เหงื่อ สิไหลเข้าตา
ไอ
ไออะไร I love you เปล่าอื
นี่แกเล่นหลายรอบแล้ว
ม บอก
อืม
พี่น้องบอกว่า อยากเห็นพี่บอแดงกินกับน้องหมวยจัง
อืม พี่บัวแดงอยู่บ้านก็ถามหานะ
หลายคลิปมากพี่บ่าวแดงไปไหน <laughs>
บ่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง
ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยอยู่เนาะ
อืม แม่นอยู่ ไผแบบว่างก็มายังเทื่อ ติดธุระติดภารกิจก็บ่ได้มาจั่งซี้นะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ใช่แบบอุบลพิบูลนะคุณดามุกดาหาร คำชะอีอะ อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่ม
อืม
อืม
คะน้าก็อร่อยมาก
มาหวานบ่
ใช่ครับ
พี่ชอบบ่
อร่อยอิ่ม
กินกับไอ้นั่นก็อร่อยนะ หมูมะนาวอะนะ
อืม
แช่เย็นๆกัดกินกรอบๆอ่ะ
แบบสดๆบอก
อืม
น้องหมา
ลูกน้องเฝ้าดีๆ
ไปลูก
มันอยู่ใกล้ใครแล้วอบอุ่นนะ เขาอยู่ใกล้ใครแล้วอบอุ่นเขาก็ กินก้านมันดิหวานนะ อร่อย น้ำเปล่าไหม
ก้านใหญ่ตัวนี้มา
น้ำเปล่าไหม
<laughs> อย่าเด้อลงโยกอีหลีเด้อ
น้ำส้ม น้ำส้มสายชูไหม
อืม ลงโยกอีหลีเป็นเหลืองเลยนะ
แซ่บ
ครับ
จัดให้ตามคำขอ
ท้องจะแตกแล้วอ่ะ
เหรอมันเยอะเหรอ เดี๋ยวปิดคลิปเนาะ
ท้องจะแตกแล้ว
อุ้ย เชื่ออยู่เพราะว่าจริงๆถ้าไม่ไปกิน <laughs> ก๋วยจั๊บต่อกับพี่กี้พี่ตั้มต่อก็ไม่ได้ขนาดนี้
กินทุเรียนอีก
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะก๋วยจั๊บ พี่บูนเนาะจ้ะต้มให้สู้พี่บ่าวแดงกินเป็นก๋วยจั๊บของหมวยเองนะคะพี่น้องเดี๋ยวมีคนถามเนาะว่าแบบใดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าใครสนใจก็ทักเพจตืดๆหาหมวยได้เนาะค่ะ แล้วก็มีอันนี้พร้อมหนังไก่ทอดพากินพาแซ่บกรอบอร่อยมาก200กรัม89 บาท
จริงๆเต็มนะครับผมอันนี้แกะออกมากินนะครับพี่น้อง
เต็ม เฮากินวังหันนี่กรอบอร่อยมากนัวกลมกล่อม กะคือเก่าเนาะคะพี่น้องกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่ เอ็นดูเนาะจ้ะเมตตาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้หมวยแต่กับพี่เบาแดงไปเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ